ไม่กลัวพ่อคอยป้อนข้าว ไม่กลัวพ่อคอยป้อนข้าว น้องเมิร์ซดูแลพ่อเมฆวินัยไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้ ถึงแม้จะต้องเจ็บและทรมานจนไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกาย หรือใช้ชีวิตได้ตามปกติแบบ 100% แต่พระเอกร้อยล้านวัย 54 ปีเมฆวินัยไกรบุตรก็ยังคงได้รับกำลังใจล้นปริ่ม ทั้งจากคนใกล้ชิด และแฟนคลับที่ส่งมอบให้แด่เจ้าตัวในทุกๆ ช่องทาง อีกทั้งล่าสุดเมฆวินัยก็ยังได้แชร์คลิปวิดีโอช่วงเวลาแห่งความสุขใจผ่านทางช่อง TikTok WINAIKIAIBUTR ซึ่งเผยให้เห็นภาพของน้องเมิร์ซลูกชายตัวน้อยที่คอยช่วยดูแลคุณพ่ออย่างใกล้ชิด ด้วยการนำเอาผลไม้มาป้อนให้ได้รับประทานถึงบนเตียงนอน โดยนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ได้เขียนแคปชั่นบอกเล่าความรู้สึกตนเองแนบมากับโพสต์ดังกล่าวด้วยว่าทรมานแต่ก็สุขใจเรามีคนดูแลอีกคนแล้วน้องเมิร์ซของผมเองป้อนผลไม้เองเลยครับ ขณะเดียวกันในช่องคอมเมนต์ก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความเป็นห่วงเป็นใยรวมถึงชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดู ของน้องเมิร์ซอย่างล้นหลาม พร้อมทั้งกล่าวคำอวยพรขอให้หนุ่มเมฆกลับมามีสุขภาพแข็งแรงในเร็ววันอีกด้วย ล่าสุด เมฆวินัยได้อัปเดตชีวิตของตัวเองผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวให้แฟนๆได้หายห่วง เพราะตอนนี้เจ้าตัวก็เริ่มดีขึ้นมากแม้จะยังมีแผลอยู่ก็ตาม ซึ่งเมฆบอกว่า อัปเดตพอนั่งได้พอขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนได้พยายามจะช่วยครอบครัวในเรื่องของการขับรถไปรับของส่งของก็นั่งได้แต่ยังเจ็บ ยังเป็นแผลอยู่แผลเยอะครับแต่ว่าตุ่มน้อยมาก นอกจากว่าเราไปเกาพอเกามากๆมันจะขึ้นเป็นแผ่นแต่ถ้าไม่เกามันจะไม่ขึ้นก็ดีขึ้นเท้าก็เริ่มแห้งมือก็เริ่มดีขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ตัวเองว่าจะทนอาการคันได้หรือเปล่าคิดว่าภายในสิ้นเดือนนี้น่าจะรู้ผลอาหารกินได้ปกติกินไข่กินผัก กินเจ ผมไม่ได้หายอไปไหนยัดงอขายอคอองออานอลายมืออนอเดอมอไม่ต้ององอเป็นนอหาวางอนครรัฐ บอ สู้กันนอไปผมเองงอก็สู้เตมอที่เดือนอนอที่แล้วว่าก็ขายอรัฐไปตามมสพาพอคอระบอเดือนอนอหน้าระอดะก็หาและคอรัฐายอหางานอทำ ขายอขอองออานอไหล หนัก